ต้องขอเช็คยางดูก่อนว่าตรงไหนสูบ เอาสูบลมนี่แหละครับผมหรือว่าเอาลมไปนะฮะ เออพอละ เห็นไหมครับผม โอ้นี่ ไอ้ ยางในนี่นะ ปล่อยลมออกก่อนครับผม ปล่อยลมออกก่อน มีกี่แผ่นโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก ทาให้มันแบบ ทามันไอ้กว้างๆหน่อยนะครับผมกว้างก่อนเพื่อก็คือไอ้มันจะมี อะไร ให้ขนาดที่ว่า กาวเรา แผ่นแผ่นกาวอ่ะมันสามารถติดได้ เดี๋ยวหาอะไรหนักๆมาแปะมาเอ่อต้องหาอะไรหนักๆมา อู้ย ก่อน ให้มันอยู่นี่สักชั่วโมงหนึ่งก่อนครับผม ถ้าจะให้ดีนะก็ต้องแบบ หาอะไรมาทับ ดัมเบลนี่แหละทับลงไปเลย ดัมเบลมัน มันหนัก โอเคพี่น้องรอสักครึ่งชั่วโมงค่อยมาเอาค่อยมาเอ่อสูบสูบลมใส่เอ่อเทสอีกรอบหนึ่ง แล้วมาดูว่าที่เราปะไว้มันมีรั่วรั่วไหม มีมีซึมออกมาปะ โอเคเรียบร้อยครับผม ไม่มีปัญหาละ ยาง ถูกปะ อย่างดีเลย ต้องปล่อยลมออกก่อนครับผม ปล่อยลมออกก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่ในที่เดิมของเขา ปล่อยลมออกก่อนให้ เอา ยางเข้าล้อก่อนครับผมเอายางเข้าล้อก่อนโอเค จุดก็อยู่ตรงนี้ใส่จุดเข้าไปก่อนเด้อทุกคน สูบลมก็อยู่ โอเค มีเข็มวัดอยู่ เรียบร้อยเลยครับผม โอเคแน่นปึ๊กเลยพี่น้อง สบายใจได้ ต่อไปคงไม่ประมาทแล้วล่ะต้องต้องต้องพกติดตัวไปด้วย ไอ้ที่ยางปะ อะไรแผ่นปะยางนะ กาวด้วย โอเค ต้นทุนในการทำตรงนี้ไม่ถึงห้าสิบบาท ไม่ถึงห้าสิบบาทนะอุปกรณ์ไม่ถึงห้าสิบบาทแต่ว่าเราส่งสั่งของทางออนไลน์รวมค่าส่งด้วยก็เอ่อหก เออไม่ถึงร้อยอ่ะ ไม่ถึงร้อย แบงค์แบงค์ร้อยมีทอนซื้อกระป๋องหรือสองกระป๋องอ่ะ <laughs> ขอบคุณครับผมสำหรับ อี พี ที่ อี พี นี้ อี พี นี้นะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์